แนวทางลาวพัฒนาฮานอย ลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี แล้วก็ฮานอยทุกรอบ แล้วก็ลาวพัฒนาของบักมี่น้อยครับ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด่น หนึ่ง แปด สอง เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ